ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่ 33 เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรให้เราระลึกถึงนักบุญองค์หนึ่งชื่อว่าเชชิลียา พรหมจารีและมรณสักขี ชาวโรมัน เธอเป็นองค์ผู้อุปถัมภ์ของนักดนตรี เราทราบว่า ท่าน ได้ถือศีลพรหมจรรย์เป็นอุดมการณ์ที่ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าและทำให้เธอเป็นมรณสักขี ในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้กษัตริย์อันทิโอกล้มป่วยกระทันหัน เมื่อสำนึกผิดที่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายใน ช่วงปลายชีวิตของท่าน ว่า ได้ขโมยเอาภาชนะเงินทองทั้งหมดในกรุงเยรูซาเล็ม และได้ส่งคนไปฆ่าชาวยูดาห์อย่างไร้เหตุผล พี่น้องครับ การกลับใจแม้จะเป็นเวลาไหนไม่สำคัญ ก็เป็นเวลาแห่งความรอดจริงไหมครับ ส่วนพระวรสารในวันนี้ มีเป็นเรื่องการกลับคืนชีพเป็นข้อความเชื่อของเราคริสตชน ว่า พระเยซูเจ้าได้มาไถ่บาปพวกเรา และพระองค์ก็บอกว่าคนที่เชื่อในพระองค์นั้นจะได้กลับคืนชีพอย่างรุ่งเรือง เมื่อสะดูสีไม่เชื่อในการกลับคืนชีพเขาจึงถามพระเยซูเจ้าว่า ถ้ามีการกลับคืนชีพจริง สตรีที่มีสามี7 คนเมื่อกลับคืนชีพแล้ว เธอจะเป็นภรรยาของใคร พระเยซูเจ้าสอนเขาว่า คนในโลกหน้านั้นจะไม่แต่งงานเหมือนคนในโลกนี้ แต่เขาจะเป็นเหมือนเทวดาและจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ข้อความเชื่อของเราทั้งหมดมาจากพระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นต้นจากองค์พระเยซูเจ้า ก็ขอให้เรามีกำลังใจ ในการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์